แค่คนละองค์ เพราะว่าของดีมีน้อย ขอแค่หนึ่งร้อยพอไม่มาก หนึ่งร้อยบาทเรารับเลยนะ ถ้าขอสิบท่าน มีเวลาสิบนาที ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ หยอดเงินลงตู้ปั๊บรับเลย
ไป
ซื้อที่ดินทำลานจอดรถใหญ่เลยพี่น้องวันนี้เปิดให้จอดรถแล้ว
พระเสมา
สิบห้าไร่เศษ
ณ หน้าวิหาร
จากบ่อปลาก็กลายเป็นลานจอดรถชั่วพริบตา
หลวงพ่อโตอันศักดิ์สิทธิ์เป็นมงคลนิมิตให้ท่านได้ร่วมบุญ
ด้วยพลังแห่งความศรัทธาของลูกๆหลวงพ่อโตช่วยกัน
สนับสนุนการศึกษา พระปริยัติธรรม แก่พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัย
ร้อยเดียวใส่ตู้เลยนะ
นำพระพุทธศาสนาให้ดำรงสืบต่อไป
ใส่ตู้แล้วรับสำเร็จ อยู่จังหวัดไหน
อานิสงส์อันยิ่งใหญ่ก็จะเกิดขึ้นแก่ท่านและครอบครัวเชิญเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญเข้ามาเชิญเข้ามาณจุด
อยู่กาฬสินธุ์เยี่ยมเลย ซื้อที่ดินถวายหลวงพ่อโต จอดรถด้วย
นี้แล้วเข้ามา
งานรับบัววัดหลวงพ่อโตนะครับ
พระวิหารหลวงพ่อโต จากนั้นมาที่
วัดบางพลีใหญ่ใน
นี้ท่านก็ไม่ต้องวิตกกังวลใดๆขอให้ท่านเข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อโต
เข้ามาข้างในนะครับ
ด้วยจิตใจที่สงบย่อมได้รับผลสมปรารถนาทุกประการ จึงขอเชิญท่านแวะเข้ามาในวันนี้
ผมจะถ่ายให้ดูข้างในนะครับทุกคน
เชิญเลย
ตอนนี้คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ
เกิดวันพุธปี นำบุญ และปางอาเลไลและราหูท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีกำลังวันสิบเก้าปางสมาธิท่านที่เกิดวันศุกร์กำลังวันยี่สิบเอ็ดปางบรรทม สำหรับท่านที่ไม่ทราบวันเกิดใส่บาตรพระเจกำลังวันเก้า อานิสงส์การทำบุญใส่บาตร
ผมจะเดินถ่ายให้ดู
นี้
บรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำบุญนะครับ เดี๋ยว
ชีวิตของที่เสริมซึ่งการ
เขาจัดได้สวยมากเลยนะครับ
มีโชคลาภและทำให้เกิดความร่มเย็น มี กราบขอพรพระศิวลี ขอพรให้ประสบความสำเร็จด้านการเงินมีเงินเข้ากระเป๋าไม่ขาด ได้นำพาสู่การได้สมหวังใหญ่ หาเงินทอง กราบขอพรหลวงพ่อทวดขอพรให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตราย
ดีของเรา นะไม่ควรรุ่นสาวมันต้องมีตำหนิ อ่าถ้าไม่มีตำหนิไม่มี เข้ามาเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาร้อยเดียวใส่ตรงนี้ รับปิดตา หลวงพ่อโตนะอยู่ในกรอบกำมะหยี่สีแดงร้อยเดียว อยู่ที่พันเดียว เป็นระฆังด้วยนะเขาชื่อเขานามสกุล ไม่ขอบลูกหนึ่งพันบาทตรงนี้ รับโฉนดด้วยรับพระด้วย สองพันเนื้อเงิน อ่าเอาองค์ไหนดี บอกสองพันถอยเลย อ่าของดี ราคาก็ยังสูงหน่อย อ่าถ้าเป็นปิดตานี่ร้อยเดียว ยังไม่ใส่กรอบ ถ้าใส่กรอบแล้วนี่สามร้อยหกสิบบาท อ่าให้นึก